เอาละค่ะหลังจากที่แบบลูกชายไปเล่นน้ำแล้วนะคะ ก็จะพามาสำรวจนะคะว่าเอ่อตรงบริเวณที่เหมาะกับการเล่นน้ำของเด็กจะมีตรงไหนบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มสวนแรกกันเลยนะคะ อันนี้เป็นสวนที่แบบเหมาะกับเด็กเล็กๆเนาะความลึกก็ไม่มากเท่าไหร่นะคะแล้วก็จะมีสไลเดอร์น่ารักน่ารักให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะสไลเดอร์กันได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนที่สองนะคะ ก็เป็นส่วนที่แบบเด็กๆมาเล่นกันเยอะนะคะ ก็จะมีแบบเอ่อน้ำแบบ เป็นไงอ่ะ เป็นน้ำ น้ำน้ำน้ำหยดลงมาเหรอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแบบสปริงเกอร์อะค่ะ แล้วก็ให้ความอ่าชุ่มชื่นรวมถึงด้านบนนั้นค่ะ ก็จะมีน้ำที่แบบว่าไหลลงมาตามช่วงเวลาเนาะประมาณสามนาทีอะค่ะ มันก็จะเทลงมานะ ก็จะมีคนมาแบบมารออ่าเล่นเย็นๆอยู่ด้านล่าง บรรยากาศแบบเปิดเพลงสนุกสนุกอะเนาะ ถ้าสงกรานต์ก็น่าจะสนุกน่าดูเลยนะคะ
น้ำจะสั่นแล้วนะน้ำจะเทแล้วนะครับ
แล้วก็มามุมนี้ก็จะเป็นอีกสระหนึ่งนะคะ ที่แบบจะมีสไลเดอร์ ก็จะมีการ์ดแมนนู่นนั่งอยู่ร่มเหลืองๆอะค่ะคอยดูแลความปลอดภัยให้น้องน้องๆอะนะคะ แต่ดีสุดก็ผู้ปกครองนะคะ ก็ต้องดูแลเองเนาะ อ้างเปล่า สนุกสนานมาก สองชั่วโมงครึ่งแล้วก็ยังไม่เหนื่อยค่ะ นี่ก็จัดการให้ป้าได้ลงด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ จะไปยังไงนะ ลูกไปแล้วป้าหนักไม่ไปค่ะ มาแล้ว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 ไปแล้วช้าๆหน่อยค่ะ <laughs> เป่าเอ้ย ผมก็กำลังจะลงมาแล้ว <laughs> เป้าเป็นไงบ้างครับ